สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องอาร์มซิ่งเหมือนเดิมนะ มาละไฟมาละ เดี๋ยวอาร์มจะพามาดูเพื่อนๆ เอฟ ซี หรือหลายคนที่กำลัง กำลังมองหารถ บัสดีๆนะ รถบัสพร้อมใช้งานเจ้าของขับเอง คลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปวิดีโอที่มารีวิวขายนะ รีวิวขายเลยนะครับ รถของ พี พี Travel นะครับ นะฮะแนะนำก่อนเลย คันนี้เป็นอ่าสิบล้อเกียร์ออโต้ไม่มีคลัตช์นะ เครื่องยนต์ก็สแกเนียหนึ่งสองสี่นะครับ แรงม้านี่ไม่ต้องพูดถึงนะ แล้วก็ ดูสีสันลวดลายเพื่อนๆก็ลองดูเอาว่า แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ จ่ายเงินเสร็จปุ๊บนี่ทรงนี้นี่ นะวิ่งหางานได้เลยนะครับ ดูสติกกงสติกเกอร์ แล้วเพื่อนดูเครื่องเสียง ดูเครื่องเสียงด้านหน้า โอ้โห ดูสิ <laughs> เหลือๆหมดเลย หน้าก็สวยนะ โหดดี หน้าดำนะครับ นะฮะ สวยงามข้างบน เครื่องเสียงนี้ต้องคุมไว้นะ ไม่คุมแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเรียกอะไรอ่ะ มันหน้าฝนไง หน้าฝนนะครับ สวยมาก ของแต่งอะไรถือว่าได้ครบ เอาใจสายคนที่รักรถแต่งรถนะ ซื้อไปก็คือ สวยหมดแล้วอะไม่ต้องทำอะไรนะ ตุ๊กตา ลายเลยการเพ้นท์ ถือว่ารถพร้อมใช้งานจริงๆ นะครับ ขายนะครับคันนี้เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวอาร์มแจ้งราคา นะครับ นะฮะใครอยากได้รถดีๆ เดี๋ยวอาร์มพาไปดูภายใน เดี๋ยวรถคันนี้วิ่งงานมานะฮะมาเจอกันอยู่ที่ไบเทคบางนานะครับ มาวิ่งงานแล้วก็อาจจะมีข้าวของอยู่ เดี๋ยวเราเริ่มต้นไปดูจาก ห้องคอนโซลคนขับดูครับ นี่รถใช้งานก็จะเป็นแนวแบบว่า นี่เพื่อน ดู ก็มันก็จะเป็นลักษณะแบบของก็จะเยอะหน่อยดู คือเกียร์คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะเพื่อนเกียร์อยู่ตรงนี้ นะครับ ไม่มีคลัตช์นะ มีแต่เบรกกับคันเร่ง ถือว่าดีเลยสำหรับคนที่ แบบว่าเพิ่งหัดเล่นรถแล้วแบบเหยียบคลัตช์จะไม่มั่นใจนะ หรือว่าใช้ในกรุงเทพติดไฟแดงนะ ก็จะดีเลยนะฮะ นี่เครื่องเสียงโหเพื่อนๆดู power สิ ดู <laughs> ไม่มีที่จะไว้อะ เขาต้องเรียกว่ามันไม่มีที่จะไว้อะมันเต็มไปหมด ตรงนี้ก็ยังมีเลย ไม่พออีก ตรงนี้ก็มีอีก โอ้โห โอ้โห พี่อุ๊ดกี่ตัวได้นะ
ยี่สิบสองตัวครับ
ยี่สิบสองตัว โอ้ ไม่ต้องคุยเรื่องไดนะ ไดแบตนี่เยอะแน่นอน
แบตสี่ แปดลูกครับแบตแปดลูก
เดี๋ยวอันนี้อะไรเนี่ย ไม่เคยเห็น
อันนี้เป็นวาล์วตัด
วาล์วตัดไฟ
ตัดไฟใช่อันนี้เป็นทับสิบห้านิ้วคู่หนึ่งเพิ่งติดมาใหม่
โอ้ ซับสิบห้า ซับสิบห้านี่เพิ่งทำมาใหม่ โอ้โห
ลาก power ทั้งหมดมันยี่สิบสามตัวทั้งหมดรวมรวมใหม่แล้ว
โอ้
ปกติมันยี่สิบสองอยู่
โห <laughs> เอา <laughs> โอ้สุดยอดปะเราไปดูภายในกันครับว่า มันจะเป็นยังไง มันจะเป็นยังไงถ้าเราซื้อแล้ว นะครับ
ใส่รองเท้าไปเลยมีทรายอยู่
เอาเหรอโอเคครับขอบคุณครับ
ยังไม่ได้ทำรถ
นะฮะรถเพิ่งวิ่งงานมานะครับก็สีสันเบาะก็จะไม่มีรองน่องเรียบร้อยนั้นเพื่อนนะที่ปรับเอนเบาะอะไรใช้ได้คือรถวิ่งงานนะเพื่อนไม่ต้องได้กังวลนะ สำคัญแต่ หอบเงินมาอย่างเดียวนะแล้วก็มาคุยกันเนี่ยบงมองแอร์ผ้าอะไรก็ยังดีอยู่เลยนะครับ ทีวีจอหน้าจอใหญ่แล้วนะครับจอใหญ่ นะฮะ เพดาน ถึงว่าจะไม่ใช่อะคริลิกเต็มเหมือนปัจจุบันแต่ก็ถือว่ามีของนะเพื่อนยัง ยังไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับยังไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เลย ลำโพงดูดิ ลำโพงแปดนิ้ว เครื่องเสียงคงไม่ต้องเปิดนะเพราะว่าติดลิขสิทธิ์อยู่แต่ว่าดีแน่นอนนะ ดูดูจากของเออเปิดเมื่อกี้หน่อยเปิดไฟเมื่อกี้ เออสวยดูดิโอ้โหดูดิเพื่อน รถรถไม่เตี้ยเลยนะผมสูงร้อยหกสิบห้าเนี่ยถือว่าพอดีเลยนะ นะครับรถไม่ได้เตี้ยเลยดูถือว่าเรายืนเต้นได้นะครับยัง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 ยืนเต้นได้อยู่ไปเราไปข้างหลังดู ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าพูดง่ายๆคือ เป็นซุ้มดีเจแล้วกันแต่ว่าถ้าเราไม่ได้ใช้เราก็แค่ไปยกออกนะไม่ได้เป็นอะไรแต่ว่า ก็เอาไว้ตั้งเครื่องดงเครื่องดื่มได้ตรงนี้มุมนี้ก็ทีวี นะครับ อ่ะ เบาะชั้นบนนี่เท่าไหร่ครับ พี่โอ๊ต
สี่สิบสอง
สี่สิบสอง
ไม่ใช่ไม่ใช่รวมทั้งหมดสี่สิบสองสามสิบเจ็ด
สี่ สามสิบ สามสิบเจ็ดนะข้างบนนี่เราอยู่กับเจ้าของรถด้วย แอร์ก็ไม่ต้องคุยนะแอร์แอร์คันนี้ แอร์พื้นคอเย็นนะเหมือนที่อาร์มเคยคุยไปคลิปก่อนมั้ง มันจะดีเรื่องแบบน้ำมันจะไม่หยดใส่หัวลูกค้านะแอร์มันจะอยู่ตรงนี้ พอมันดูดลมเข้าไปปุ๊บมันก็จะตีขึ้นมานี่เลยเพราะว่าคอยเย็นกับคอยร้อนมันติดกันรุ่นนี้แอร์รุ่นนี้ดี นะฮะ ก็ต้องบอกเพื่อนๆว่าไม่ใช่ว่ารถไม่ได้ทำความสะอาดนะ วิ่งงานมานะครับ เครื่องเสียงเต็มเลย ซับเบส นะโอ้โห มองไปทางไหนก็มีแต่เครื่องเสียงปะ ของก็ยังเหลืออยู่ กลับวันนี้เลยไหม
กลับวันนี้ตอนเย็นครับ
ตอนเย็นเหมือนกันเนาะโอ้โห <laughs> ขับสองคนไม่ได้จอดเลยหันหัวอย่างเดียว
เดี๋ยวเพิ่งกลับจากเมืองกาญก็ขึ้นมาเลย
อ๋อ ขึ้นมาเลยใช่ไหมครับอืม
ไปถึงไม่ได้ดับเครื่องเลย
โอ้โห <laughs> เอาโอ้รถดีมากเลยได้อย่างเงี้ยเครื่องถือว่า ฟิตเปี้ยเลยนะฮะ นี่บันไดก็จะลงตาม รถรุ่นใหม่แล้วนะครับบันไดวนลงทางด้าน อีกด้านหนึ่งด้านขวาด้านซ้ายมือ ด้านหลังก็จะเป็นห้อง ห้องไกด์ห้องสูตรนะ มีตู้ซับโอ้โหตรงนี้มีซับอยู่เหรอเนี่ย
ครับมี
เดี๋ยวชั้นล่างมีซับตรงนี้ด้วย
มีคู่หนึ่ง
มีคู่หนึ่ง
ใต้ท้องคู่หนึ่ง
ใต้ท้องอีกคู่หนึ่ง
ข้างบนสี่
ข้างบนสี่แล้วตัวตัวนี้ก็มี
ข้างหน้า ใช่
โอ้โห โอ้โห <laughs> ผมบอกว่า
สิบดอกครับครับสิบดอก
โอ้
สิบสองดอกรวมสิบห้านิ้วอะครับ
โอ้โห
สิบสองสิบสองนิ้วอะสิบดอก
เอา ตรงนี้ก็เป็นโต๊ะนะครับเพื่อนๆโต๊ะนั่งทำกิจกรรมกันนะครับก็อารมณ์ก็จะประมาณนี้นะให้ภาพมันบรรยายแล้วกัน นะของแต่งอะไรก็มีครบหมดเพื่อนๆให้มาดูแบบชัดเจนกันเลย นะครับ โอ้สุดยอดเลย คืออาร์มน่ะเคยเห็นแต่ในรูปแล้วก็ตัวจริงวันนั้นปามาเชียงคาน พี่อู๊ดเจ้าของรถมาเชียงคานให้เราถ่ายแล้วเราก็ตอนนั้นไม่ได้ถ่ายภายในเหมือนว่าเวลาไม่ได้กันเพื่อนมันชนกันอาร์มก็ไม่ได้ถ่ายทีนี้มาเห็นก็เลยอ่ะขอถ่ายหน่อย อันนี้ก็เป็นพื้นใส่โครงใส่ของนะถ้าไม่นั่งกันก็ใส่ของโอเค ภายในถือว่า สวยมากเลยนะกับครับกับราคารถที่จะแจ้งนะ
ถ่ายได้เครื่อง
กับพร้อมใช้งาน
เครื่อง
ให้ไปดูเครื่องอีก ตอนแรกไม่กล้าถ่ายเครื่อง
ยาง ยางตีหมด
อ่าไม่กล้าถ่ายเครื่องว่ากลัวมันเครื่องมันเลอะ
เออวิ่งงานงาน
ให้ดูตามสภาพเลยใช่ไหม โอ้ เนี่ยไดไดถ้าเครื่องเสียงเยอะไดโอ้โหสามลูกเลย
ไป
ไดสิบสองห้าลูก
บอก
อ๋อเครื่องเสียงเนี่ยเกียร์ออโต้เพื่อน ไอเกียร์ออโต้ เนี่ยแอร์อ๋อแอร์คอยเย็นติดกัน โอ้แอร์บ้านก็มีเนาะ
มีอะไรบ้าง
ไปเดี๋ยวเอารถเอารถเข้าซองเลย สุดยอดเพื่อนคลิปนี้ได้ดูหมดเลย เนี่ยพี่อู๊ดเจ้าของรถนะครับ พี่อู๊ดเจ้าของรถ เดี๋ยวเราดูพี่อู๊ดการขับ การการขับเกียร์ว่าเป็นยังไงอ่ะดูซิดูซิเนี่ยเนี่ยจะเดินหน้าละอ่ะยังไงต่อนะ
ครับขึ้นไปเลย
นี่ N นะครับ
เอ็น เข้าแล้วใช่ไหม
เข้าแล้วครับ
แค่นี้เลย
ใช่ฮะ
เออเพื่อนรถก็ไหลเลยใช่ไหมครับเห็นไหม
ใช่ครับปล่อยรถก็ไหลอัตโนมัติสะดวกหน่อยครับ
ไม่เมื่อยขานะ
ไม่ครับปลอดภัยเลย เกียร์อะไรเปลี่ยนปุ๊บปุ๊บปุ๊บเหมือนรถเก๋งเลยครับดีมากเลย
โอ้โห เหมือนขับรถ รถเก๋งเกียร์ออโต้เนาะ
ใช่อารมณ์ประมาณนั้นนะ
นี่เพื่อนไม่
โอเค
เราไม่ต้องมากังวลเรื่องการใส่เกียร์แล้วก็มองแต่ถนนไปนะ
ใช่ครับชุดนี้มี kick down มี retarder อะไรพร้อมหมดทุกอย่าง
พร้อมหมด retarder ช่วยระบบช่วยเบรก
ใช่ ใช่ครับ
นี่เนาะ
มีคิกดาวมี
อยู่ด้านล่างต่อ
อ๋อ
คิกดาว
แยกไว้จ้าไว้ตั้งหากครับ
อืมเวลาจะเข้าเกียร์ถอยก็กด
ใช่
กดครับแต่ทุกครั้งเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ safe ของระบบเกียร์กด
ครับ
N ก่อนทุกครั้งครับ
กด N ก่อน
แล้วก็ค่อยไปเข้าเกียร์ถอยแค่นั้น
อ๋อ
ครับอ่า
โอ
ประมาณนี้ค้รับ
ปะ ใครสนใจก็มาดูตัวจริงแล้วก็ขอขับ หรือว่าพูดคุยกันนะครับ นี่โอ้โห อันนี้ก็ยังมี ชุดใหญ่ ด้านหลังก็ยังมีโอ้โห เอา
ไม่ถอดครับไม่ถอดอะไรสักอย่าง
ถามเจ้าของรถกันตอนนี้เลย แจ้งราคาหน่อย
สองล้านห้าต่อรอง
สองล้านห้ายังต่อรองได้อีก เงินสดไหม
ครับ
เงินสดนะครับนี่เราอยู่กับเจ้าของรถเลยสองล้านห้าต่อรองได้สภาพนี้ มีจะมีถอดไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีถอดนะต้องอัดวิดีโอไว้เป็นหลักฐานเพื่อนๆไม่มีถอดนะตามวิดีโอที่อาร์มได้ถ่ายไปเนี่ยถ้าเพื่อนๆได้ดูเนี่ย สองล้านห้าต่อรองอีกนะแล้วก็ไม่ถอดของแต่งของอะไรคือได้ไปในสภาพนี้เลย
ไม่ถอดสักอย่าง
นะครับไม่ถอดสักอย่างเลยได้ไปสภาพนี้เลย นะครับรถวิ่งงานปกติ โอเคเพื่อนๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะ เป็นประโยชน์นะสำหรับคนที่กำลังมองหารถ
ทะเบียนเพิ่งต่อมาประกันชั้นหนึ่ง
ประกันชั้นหนึ่งด้วย
ทะเบียนเพิ่งต่อมาครับ
ทะเบียนเพิ่งต่อ หกแปดแล้วมีนา โอ้ประกันชั้นหนึ่งก็ประมาณแสนกว่าบาทนะ
แสนสองหมื่นกว่าบาท
แสนสองหมื่น
ประกันทะเบียน พร้อมกัน
โอ้โห
ครับ สามสิบเอ็ดเพิ่งต่อเมื่อสามสิบเอ็ดมีนาหกหก
เพื่อนๆในเรื่องประกันชั้นหนึ่งนี่ มันอาร์มยังไม่กล้าทำนะพูดตามตรงเพราะมันแพงอ่ะ
ขนาดผมขับเองยังทำประกันชั้นหนึ่งเลย
โอ้ผมผมตังไม่ถึงอ่ะต้องเป็นเรื่องใจถึงจริงเพราะว่า มันค่อนข้างเยอะปีละแสนกว่าบาทอ่ะนะครับ
ใช่
ถือว่าเราได้รถไปนี่เราก็ได้ จะไปเคลมก็เคลมได้ฟรีเนาะ
เคลมได้หมดเลยผมไม่เคยเคลมเลยครับ
โอ้ยังไม่เคยเคลมอีกด้วย เอายังไงอาร์มจะทิ้งเบอร์ให้แล้วก็โทรมาคุยกับเจ้าของเอานะครับ ชอบใจยังไงก็คุยกันเอา โอเคคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากครับ